ที
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> บายบาย
นี่ นี่นะคะเวรกรรมของคนชั่ว
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ H1BiKi กับ 4RC นะคะ
เย่
นะคะ
เย่แปะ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 
อ้าว ธรรมชาติมันช่างมัน
อุ้ยตะกี้บล็อกเปล่า
ไม่รู้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดในโลกอะไรไม่รู้ค่ะเพราะลงมอดมัวมาก
มั่วมากๆ คือเยอะมากประมาณ20กว่ามอดใช่ปะ แล้วก็คือคอมเราก็คือไม่ไหวกันแล้ว
ใช่
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs>
ก็เราต้อ
เราต้อง
งเล่นกันมั่วๆเดี๋ยวก็เจอจุดจบของเกมเอง
มัวๆได้ไงอะชีวิตรอดไหมอะ <laughs> จุดประสงค์ของเกมคือให้ทำอะไรอะมันไม่รู้เลย ตัดไม้แล้วเหรอ
ไม้สิ
อุ้ย
อะไร
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแต่ช่างมันละกันหืม
ได้ยินเหมือนกัน
<laughs> หนูก็ได้เสียงตีเมื่อกี้อะ
ใช่ เสียงอะไรอะ
ไม่รู้ จะไปตัดสรู้ไหมล่ะ
กลัวเนี่ย
เฮ้ย ตัดไม้ได้แล้ว64ก้อน มาจากไหนไม่รู้อะ แก ได้มา64ก้อนอะมาจากไหนไม่รู้อะ
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยดูดิ <laughs> กูตัดไป3ก็ออกไว้กู64อะ
โมนี้น่ากลัวเนี่ย
เออ น่ากลัวจริง เฮ้ย น่ารัก ตีไม่ได้ อุ้ย เหี้ยตกใจ
เดี๋ยว
เมื่อกี้เห็นไหม เฮ้ย อันนี้ตี ถ้าตีอะ
เฮ้ย เออตีไม่ได้จริง
ไม่จะมีอะไรเลย เฮ้ย
อุ้ย
ไปแดกปลาทอง เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะเยลลี่อะไรอ่ะ
อ้าว แก
อุ้ย อุ้ยเรารวยแล้วอ่ะ
อ้าว คืออะไรอะ
เศรษฐี100 ล้าน
พาเข้าบ้านเหรอ
อุ้ย
อะไรวะ
มีเป็นทางเลยอ่ะ
หมดแล้วเหรอ ไม่แค่นี้เองเหรอวะ เฮ้ย เห็ด เฮ้ย คือเยลลี่เหรอ หมดแล้วเหรอ ไม่ใช่นี่เหรอ
อันไหนอันไหนเยลลี่
เนี่ย เห็ด เยลลี่เห็ด
แอปเปิลทองมาจากไหนอ่ะ
แล้วเราต้องทำอะไรต่อ เราจะอยู่บนเกาะนี้ตลอดเลยเหรอ ไม่คิดจะลงข้างล่างกันเลยเหรอ
ลงไปข้างล่างไหม
เออ แต่จะลงไงอ่ะ
เอาไหม กระโดดเลย อุ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย นี่ไง
ต้นไม้ตรงนี้สวยอ่ะ
จริง สวยโคตร
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เอาอะไรมากินก่อน อยู่ตรงบ่อน้ำนี่ไง
เยล ไอเยลลี่นี่กินได้ไหม
ไม่รู้ นี่ ถ้าก็
กระโดดไหม
จะถึงน้ำเหรอวะ
ถึง
อ่า
เออเห็นไหมบอกแล้ว
มาเฮ้ยเฮ้ยนก
เฮ้ย นก
ห่าวเห่า นกเห่า เอ้ามึง
นกเขา
นกขาย อ้าวแกอะแกอยู่ไหน
เฮ้ยหายจริงไม่รู้อะแต่ว่าตรงนั้นสวยมากเลยไปไหม
เฮ้ย เมื่อกี้
เฮ้ย ไปพี่เหมียว
อุ้ยนี่ไงนก
เราเป็นโลมากันเถอะไหนนก
นี่ไงนก ก็ตีไม่ได้อ่ะ
ไหนนก
อุ้ยตีได้แล้ว ทำไมนกมันอึดจังวะเฮ้ยเรา
นกจมน้ำไม่ตายเหรอ
<laughs> โอ้โห
<laughs>
ตัดไม้เหอะสร้างบ้านไหมเลือกลงเหมืองวะไปลงเหมืองกันไหม
เอามา เอาไม้นี่ดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ที่ไปตัดมา
ดึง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  อยากตัดไม้ต้นนี้กัน
เฮ้ย
ฮะ
ตะกี้นก
ตกใจหมดเฮ้ย
เฮ้ยนกมันให้ของเราอะ
เฮ้ยนกแค่ขวาน นั่นเหรอโอ้นี่ไงเฮ้ยแกเรารวยกันแล้วเราไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว เฮ้ยหีบอะไรอ่ะ เว้ย
เฮ้ย
ในเกมมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นกนี่ศักดิ์สิทธิ์อะ
นกศักดิ์สิทธิ์
นกอะไรวะเนี่ย
ใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะ
กลัวนะเนี่ย
ใช่ใช่ น่ากลัวจริง เราจะไปไหนอะเราหาที่ทำเลสร้างบ้านอยู่ไหมเรารวยกันแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ
เออเรารวยแล้วเนี่ย
อ่ะตรงโอ้ยตรงนี้ป่าสวยจัง
นี่หนูชอบตรงนี้อ่ะพี่เหมียว
ตรงไหนอะ
ตรงเนี้ย
นู้นเหรอไอ้ป่าสีชมพูเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เสียงนกจากไหนวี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 เนี่ย
นกตัวตะกี้หรือเปล่า
เออ
นกศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยเฮ้ยป่า <laughs> สภาพป่าคือไม่ไหวแล้วอะ
นี่ไง
อะไรตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เอาหายไปละ
โอ้โอ้แหลกอุ้ยนี่อะไรอะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะบ้านเหรอเฮ้ยพี่หมิวเรามีบ้านกันแล้วอ่ะ
แต่บ้านนี่แบบเฮ้ยเฮ้ยมีฟาร์มให้ด้วยอะเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลยเรามีทุกอย่างแล้วสุดยอดจริง
เฮ้ยโคตรแก้วอะเฮ้ยคอนโดหรู5 ชั้น
ๆโอ้โห
เรามาสร้าง
เปิดธุรกิจเลยไหม
ธุรกิจไปธุรกิจคอนโดหรู มาต้องคราฟตัวคราฟกันก่อน
ขึ้นไปดูด้านบนดีกว่ามีอะไรบ้าง
อยู่ไหนนะ
โอ้
นั่นหนึ่ง
หนูมีแล้วนะโต๊ะครับ
เอ้าแม่งบอก
เฮ้ย
อะไรอะไรน้องมีอะไรคะเฮ้ย
นกน่ากลัวเหรอพี่หมิว
นก service
<laughs>
<laughs> นกคือ
เฮ้ยหรือว่านกเป็นอันนี้หรือเปล่า
มึงขังนกไหม ขังนกไหมให้มันอยู่ให้มันรับใช้
ฮะ ขังเหรอ
แบบให้มันเป็นทาสอุ้ย
ได้เฮ้ยนกตี
นก
มันจิกพี่เหรอ
เฮ้ยมึงมันนิ่งว่ะขังไหม ใช้แรงงานทาสมึงล่อมามึงขัง
พี่เราต้องขังมัน
เข้าไป เออได้แล้วมึง เออแรงงานทาสได้แรงงานทาสมาแล้ว
มันออกมาไม่ได้ชัวร์
นี่แหละ ใช่นกที่ไหนมันจะเจาะไม้ออกมาได้ไม่มีหรอกในโลกอ่ะ
แน่นอน ใช่
ปลอดภัยนะไปเราไปสร้างอะไรกันเถอะ
นี่ น้องตายแล้วเหรอวะ
มึง ทำไมน้องเงียบไปเลยอะมึง
น้องตายแล้วเหรอวะ
ว่าต้องเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังมีเสียงอยู่ยังไม่ตายหรอก
แง้มแง้มดู เออไป
ไปเหอะไม่ต้องสนใจไปกันเถอะมันไม่ตายง่ายๆหรอกเราต้องทำประตูสิตรงนี้ยังไม่มีประตูเลยตัวอะไรเข้ามาได้
อ๋อ ประตูพัง
ประตูพัง
ทำไมประตูวางแปลกๆอ่ะ
<laughs> ประตู
ใครเป็นคนสร้างอะเนี่ย
สบายจริงๆไม่ต้องทำอะไรก็มีอะไรอะไร
เฮ้ย พี่มิว พี่หนูว่ามันไม่ใช่นกธรรมดาแล้วแหละ
แป๊บนะ แป๊บนะมันเจาะออกมาทางไหนวะ ก็ไม่มีนี่อุ้ย
เฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย
ว้าว อาริงาโตได้แอปเปิลอีกแล้วรู้สึกรวย อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ประตูอะไรอ่ะ
ประตู เฮ้ย
เฮ้ย พี่จะเชื่อนกเหรอแต่หนูเชื่อนะไปแล้ว
อ้าว
อ้าวเข้าไม่ได้ อ้าว
Oh my gosh แก
อะไรเนี่ย
นี่มันเพลสอุ้ยมี TNT ด้วยอ่ะทำไม TNT เยอะจังวะ อร่อย
อุ้ยลาวาข้างล่าง
อุ้ยโนกดดี ว้า ว้าว้า ไม่จมอ่ะโทษที
อ้าว
พอดีปลอดภัยอะนะน้อง
รอดได้ไงอะ
แอปเปิลทองช่วยชีวิตจากนก เสียงอะไรอะฟ้าผ่าเหรอ มึงทำมาสบายจังเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
กลัว
จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไงอะเฮ้ย หมิว หนูว่าที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว
นกศักดิ์สิทธิ์
น่ากลัวเกินไปแล้ว
ไม่มี pickaxe อะนกโอ้ยนกให้ pickaxe มาเอาไปนกเราขอเรามาแบ่งกัน นกพอจะมีน้ำไหมอะ water เฮ้ยหรือมันเราต้องพิมพ์ป้ายไหม แอปเปิลว่ะ
กินอะไรนะ
เราต้องให้ป้ายมันเพราะเราจะแบบเราจะขอน้ำจากมันแล้วแบบเสียงอะไรวะฟ้าผ่าเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย TNT ระเบิดเหรอ
I don't know
หมิวหนูรู้สึกว่ามันจะระเบิดไปเรื่อยๆอะกลับแล้วเหรอ
กลับไหม เออกลับกันเถอะ
ไปด้วย
กลับกันเถอะ เฮ้ยก่อนทุก เงินดึงบล็อกเอามาแล้วกัน
นกน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยมาคนละครึ่งคนละครึ่งเอาไปมึงนกโคตรแก้วเลยอ่ะมึงขังมันอีกรอบไหมกูว่าครั้งนี้มันออกไม่ได้
เราจะทำไงกับนกตัวนั้นดี
มึงขังมันไหมเฮ้ยเราล่อมัน เราสร้างกับดักมันมันไม่รู้หรอกว่าเราอุ้ยตกใจหมดใครตีวะ
หนูไม่ได้ตีนะ
นี่เราสร้างกับดักล่อมาเข้ามา
โอเคมันไม่รู้ นกตัวนี้มันไม่มีสมองหรอก
มึงกูเอาข้าวแปะไว้อยู่มันไม่มีสมองหรอกนี่มันต้องมามันอยู่ไหนนี่มันต้องกินข้าวมันต้องกินข้าวอุ้ยอุ้ย
ใช่ใช่ มันไม่มีสมอง เฮ้ย
มัน
เกิดอะไรขึ้น
ไม่กินข้าวอ่ะมันกินแอปเปิ้ลนะนกตัวนี้อะไรอ่ะเฮ้ย
นกตัวนี้กินอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย มึงบ้านเขาโดหรูสามชั้นจริงๆ
ข้างล่าง กังหันปะ
เออกลางเฮ้ยกลางหันขยับได้ด้วยอ่ะ เมื่อกี้มันขยับปะได้คิดไปเองวะ
ใช่
เฮ้ย
เท่ สุดยอด
เฮ้ยเท่ ชูกระเข็นติดบั๊ก
<laughs>
<laughs> ชูกระเข็นติดบั๊กเฮ้ย ถ้าเราเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกอ่ะมึง monster เกิดแน่เลย อยู่ไหนวะเอ้ยอะไรอ่ะกังหันเหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะต้องเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะเนี่ยเรือเหรอ
เรือบินเนาะ เฮ้ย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 
พี่ นกมันลากขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแน่ขอบคุณค่ะเฮ้ย
พี่หมิว ลงมาหาหนูเลย พี่อยู่ไหน
พี่สู่ขิตในวันที่ดีนะคะน้องขอบคุณ
อ้าว อ้าว
พี่โดนนกทำร้าย แถวนี้ปะ
นกมันทุบบล็อกได้เหรอพี่
เออ
มันด่าเราเราเกลียดมัน
อุ้ย
ข้อความจากนกพี่ ไม่
<laughs> อุ้ยมาแล้วว้าว
พี่ทำให้
อุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยนกอุ้ยนกนกทำร้ายอ่ะ
พี่ทำให้นกหนูเกลียด อ้าวหนูตกน้ำ
นกทำร้ายอ่ะ ไปไป
ตกน้ำเฉย
นี่คืออะไรอ่ะสร้างไว้ทำไมอ่ะเปลืองบอกเพชรนะเนี่ยช่วงนี้เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่
โอ้ย ไม่หนูลอยแล้ว สวัสดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแง่ไม่ได้กินหรอกเลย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 
พี่หมิว
มาเหอะมาเหอะ
เหมือนนกจะเกลียดพี่จริง
มันไม่ได้เกลียดพี่หรอก
เดี๋ยวช่วยไหมช่วยไหม
มาช่วยช่วยหน่อย ไอไอสารชั่ว ว้าวนี่อะไรอะเฮ้ยนกเขียนป้ายว่ะนกโคตรไฮเทคอะ เกลียดที่สุด
เกลียดที่สุด นกมันเกลียดพี่อ่ะ
เฮ้ยช่างมันละกันยังไงก็ไม่สนหรอกก็แค่นกอุ้ยนกจิก
พี่
นกฮะ
พี่จะช่างมันไม่ได้นะ นกมันช่วยพี่นะเว้ยด่าคนอื่น
มันจะแค่นก
ไม่ดูตัวเอง
มึง ก็เจ็บปวด มันก็เจ็บ กู กูไปดีกว่า
นก นกพูดได้ตรงมาก
กู กูลงข้างล่างไม่ต้องมาคุยกับกูเลย
นี่นี่ข้างล่างข้างล่างมี ตรงนี้มี
อะไรอีก หันไป
นกกำลังพิมพ์อยู่ นกพิมพ์อยู่
ไม่ต้องพิมพ์ อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงนกท่าจะเกลียดจริงๆอ่ะมึง ต้องมาอยู่ในห้องล่างๆนกจะได้รังแกไม่ได้
ตรงนี้ นก นกเขียนอะไรไม่รู้เนี่ย
ไหน
อ่ะเอาของพี่ไป
นกเขียนอะไร
เลวทรามแย่มากๆใจร้ายชั่วไอ้ไม่ดี
ใจร้ายชั่วไอ้ไม่ดีไม่เลวฮะไม่เลว
ไม่เลว
ไม่เลวก็คือเป็นคนดี
ฮะ ไม่เลว
ไม่เลวก็คือเป็นคนดี
แย่ ไม่เลวไม่แย่แปลว่าเป็นคนดี
เฮ้ยเฮ้ยนะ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 
อะไรอะไร อ้าว
โอ้ยไอ้นกเร็วๆรีบดึงไอ้นกรออยู่
ไปละไม่อยากช่วยคนชั่ว
อ้าว ไอ้นกรีบๆมาช่วยดิ
โอ้ย
นกรีบๆพาขึ้นไปซิขี้เกียจเดินจังเลย
หนูได้อะไรเยอะแยะเลยอะ นกบอกว่าไม่อยากช่วยคนชั่ว
อืมไอเนี่ยมันชั่วมันนกมันพิมพ์ป้ายอะไรวะอุ้ยเจ็บนะอะไรอ่ะ
เอามาตีมาตี อะไรอะไร เรา
เออ
เราจะไปด้วยเราจะไปด้วยกันเลย
ไปไหนอ่ะ
นกพาไปไหนอะ
มัน อยากไปทะเลอ่ะไปทะเลดีกว่า เร็ววางเรือสิอีทาส
อาการหนักแล้วคนนี้
เร็วอีทาสวางเรือ
ดู
อะไรอ่ะ
ดูนกเขียนก่อน
ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะเอานกไปไหน
อีอีเอานกไปไหน <laughs> มันกลัวนกไปให้ <laughs> นกไปให้นกนกไปทะเลกลัวนกลงไปให้อาหารปลา
<laughs>
<laughs> รีบรีบพิมพ์ดิพิมพ์ช้าจริงๆนก
คนที่ชั่ว
คนที่ จะติดอยู่บนฟ้าตลอดชีวิตไม่มีวันลงมาอีก
อะไรอะคนที่ชั่ว ไม่มีวันลงมาอีก
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> บายบาย
นี่นี่นะคะเวรกรรมของคนชั่ว